โอ้กรุงเทพเมืองฟ้า อมร สมเป็นนครมหาธานี
สมเป็นนครมหาธานี
สวยงา
ถ้ากรุงเทพตกอยู่ใต้น้ำทั้งหมดก็ผมว่าน่ากลัวมากนะฮะ เพราะว่าอย่างหนึ่งที่ไปเห็นมาคือพอมาสัมผัสจริงๆแล้วมัน มันมีรายละเอียดที่ลำบากกว่าที่เราคิดเยอะ เราก็เคยคิดว่ามันก็แค่น้ำขึ้นนะฮะ แต่จริงๆแล้วผลลัพธ์หลังจากที่น้ำมันขึ้นมามันมันมีเยอะมาก ตอนนี้สิ่งที่ดีมันคือคนยังช่วยกันอยู่ฮะ ถ้าทุกคนเดือดร้อนเหมือนกันหมดแล้วไม่มีใครช่วยใครนั้นก็ก็ก็น่ากลัวอยู่
ติดตามชมพื้นที่ชีวิตตอนพิเศษ กรุงเทพมหานครกลางน้ำ เสาร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ บ่ายโมงตรงทางไทย พี บี เอส เราจะฝ่าวิกฤตน้ำท่วมใหญ่ไปด้วยกัน
งามแสนงามเหมาะนามสมยา